ดีดีดีนะ
ดีเดินเดินตรงประตูเดินไปตรงประตู
ไม่เดินไม่เดินไม่เดินกูจำได้
เดิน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 
ก่อน
กูจำได้
เอ้ยมันเป็นพิธีรับน้องเดิน
เดิน
เดินไปก่อน
ไม่เดินกูไม่เดิน
เหมือนเข้ามหาลัยอ่ะเหมือนเข้ามหาลัยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ ฟาดกระบาลฟาดกระบาล
เอาเด็กมาใหม่อ่ะเรามาใหม่
กูรู้แล้ว
ไปดูก่อนไปดูก่อน
ปากฉลามแทงแม่ง
เรามาใหม่อ่ะเรามาใหม่อ่ะเรามาใหม่อ่ะเข้าไป
เดินดูก่อน วิธีรับน้อง
คนอื่นเขาเข้ากันมาหมดแล้วพี่ เดินเดินตรงเดินตรง ตรง W W พี่ W
ไปครับไปครับไปครับ
W W ไม่ใช่ตรงนั้น
กูตรงแล้ว
ไม่ใช่ตรงนั้นประตู
ไม่ใช่ประตูเนี่ยดออ่ะดอ
ไม่ดู กูจะเอาไงล่ะกู
Go to the door go to the door ก่อนจะโดน door บ้าง
โอ้พี่แต่ดออ่ะ
เสียงไมค์พี่ดังเหรอ
ไม่ดังนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราไป
ผมปรับให้
ไงต่อ
ประตูก็ดูประตูดูประตู
กูไม่ดูมีปัญหาอะไรบ้าง
ดูพี่ดู
ไม่มีเสียงเลย
โอ้ไม่หนุกเลยอ่ะอะไรอ่ะ
กูเห็นหอนั้นแล้วกูเห็นหอนั้นแล้ว รู้ทันไม่ต้องจุดนี้มาบอกกู
รู้ทันรู้ทันเลย
แล้วทำไมเล่นอยู่3 คนนะทำไมไม่ชวนคนอื่นเล่นอ่ะ
เรียกยูมิเรียกยูมิเข้ามา
ยูมิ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 ได้ปะ
ไอ้วอเธอไม่อยู่หรอ
เอาวอเทอร์มาเล่นด้วยเหรอ
มันไม่เล่นหรอชวนมาเล่นเด็กกูได้ยินได้ข่าวมันชอบปิดประตูใส่นะเด็กมาปิดประตูใส่นะเด็ก
โอเคเดี๋ยวโยนมาครับนึง กำลังกึ่มๆเลยเบียร์กำลังทุ่งเลย
ไปยังไปยัง เราเรียกว่าเธออยู่เหรอ
คุณยูมิเล่นไหมอ่ะคุณยูมิ
ยังรอคนอยู่บอกให้มาดูตรงประตูที่ก่อน
ไม่ดูกูรู้
จังใด
เขาไม่แบบตามประเพณีอะรับน้องอ่ะมันต้องดูกันทุกคนนะจริงแล้วอ่ะ
ในปาร์ตี้นี่มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
จริง
ไม่มีไม่มี
คุณยูมิสนใจไหมฮะ
เอาอยู่นี่มาเดี๋ยวที่ protect เองน้องไม่ต้องคิด
นี่
พี่จะ protect น้อง
ยูมิคุณยูมิคุณยูมิ คุณยูมิ
คะ
เล่นไหมเล่นไหมคันหนึ่ง
อันหนึ่งเหรอ
เล่นเปล่า
เอ้ย
ไหมไม่เล่นไหม
มาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยวจะไม่อยากฟังพี่ออร่ากรีดอะดิเอ้ยไม่ใช่นะ
ก็นี่มาฟังแบบโอเคไงฟังแบบถึงที่อ่ะ
ยูมิรู้จักประตูล็อบบี้เปล่าพี่ถามก่อน
ตัวล็อบบี้คืออะไรอ่ะ
โอเคเข้ามาเข้าเกียร์มาเข้าเกียร์มา
เข้าเกมเข้าเกมเข้าเกมเข้ามาเข้ามา เข้ามาเร็วมาเร็วมาส่งกันแล้วนะมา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 
นี่อะไรอ่ะ
ส่งเลขให้น้องหน่อยไป
ประตูเวลาเข้าล็อบบี้อ่ะ